สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ ครับ คลิปนี้พามาเบิ่ง L3608 ครับ ปั่นนาร่วมกับ L4018 เดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่ง L36 ซะก่อนครับ สายจวด เข้าใกล้บ่ได้ครับวัยรุ่น จวดแน่หน่อย โอ้ ฝนสิยำแล้วนะ โอ้ เร็วเด้อพี่น้องเด้อ รถหน่อยยังไงจังแล่นเร็วครับ ผมปั่นคือบ่หม่ำปานนี้ เบิ่งของเพิ่นคือหม่ำแท้ ย่ำกันครับ ไฮ่เดียวคราวเดียวแล้ว ฝนก็สิว่างลงมาครับ กะคันนั้นก็นิ่งๆ ครับ ท่อยังเดิมๆ อยู่ หรือเพิ่นเปลี่ยนออกแล้วบ่จัก เพิ่นหนวกหูบ่จักครับ มาเบิ่งครับ จ่อๆ L4018 ตัวนี้เป็นตัวแรกครับ บ่แม่นตัว FT เนาะ กะประสบการณ์การทำงานก็ถือว่า จังครับ สำหรับฝีมือการปั่นหรือว่างานของเพิ่นหลายครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นเจ้าอยู่แต่เช้าครับพี่น้องผม น่าสิได้หลายสิบไร่ดอกครับ นาเพิ่นเองอยู่นี่ก็สิประมาณ 50-60 ไร่พุ้นนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับทีมงานจกขุดดุดดัน ทีมงานใหญ่ในมาตรฐานทีมงานโชคอนันต์ฟาร์มว่าซั่นว่า ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆ แหละครับ ของเขตแถวนี้ จกขุดดุดดัน รับถมสาแล้วครับ ตกแต่งดัดแปลงสถานที่ปลูกสร้างครับ ครบวงจร เรื่องจก เรื่องขุด เรื่องดุด เรื่องดัน ไว้ใจเพิ่นครับ อ่ะ ออกนอกเรื่องไปหลายเตียวครับ พามาเบิ่ง L40 36 ยำมาติดๆ ครับพี่น้อง จ่อดากกัน ท้ายปั่นนาเนี่ยกัน ระวังแต่ขี้เข็บครับ บ่ได้ระวังฝนตกห่ำดอก อู้ แหล่ถีบมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้วานเขาใส่ฝนก็คือสิแม่นสิคากอยู่นะครับพี่น้อง ว่าแต่อย่าให้มันมาแฮงโพดครับ มาพอส่ำหนึ่งนี่ใส่การได้อยู่ อ่ะ ห้อมสิแล้วครับ เหลืออีกบ่หลายห้อย เอาเขาพร้อมกันสองคันไปเลย นิ่งๆครับ จวดม่วนครับคันแล่นยำกันสองคันเนี่ย แต่มีคันเดียวก็สิบ่ค่อยม่วนปานใดครับ สองคันเนี่ยรับรองว่า บ่มีเมื่อย ใบมีดด้านหน้าเพิ่นเขาออกไว้ครับ เพื่อการขึ้นลงกันแท้ง่าย แล้วก็เข้าโค้งเข้ามุม ใบมีดบ่ต่ำแต่ว่าล้อต่ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับใบมีดบ่ต่ำแต่ล้อต่ำ แต่ว่าก็อาศัยว่า ใส่ทักษะเอาครับ แต่ว่ามันก็ดีครับเอาใบมีดออกตอนปั่น อาสีแล้วเลยครับ เก็บห้องเก็บห้อย โอ้ฟ้ายิ้มมาเลยพี่น้อง จวดเด้อหัวหน้าจวด เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจว่าสั่น เหลือทางนั้นอีกประมาณ 6-7 ห้อยครับ โอ้บ่ถึงดอกเว้ยประมาณ4ห้อยครับพี่น้อง แล้วก็อ้อมกกเสาไฟ โอ้ยแหล่ทีบมาแล้วครับพี่น้องผม พูดล่ะ โยดแท้พี่น้องบ่ยั่งถ้าสิปานนี่ หาเตรียมกระสอบไต้อึ่งไม่ใครครับ เหลืออีก3ห้อยพี่น้องก็สิเสร็จสมบูรณ์ ได้เวลาเข้าบ้านเข้าว่างเพิ่นว่า นะครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งอยู่กล้องมันอาจสิแจ้งจักหน่อยครับ แต่ว่าอีหลีแหละมันค่ำแล้วครับ อ่ะ เราว่าเมื่อซะเถาะให้36ว่าจักเป็นคนเก็บงานเบิ่ง แล้วนะครับ แล้วสิโกยขึ้นก่อน คิดว่า นี่เราสิเก็บรอบสุดท้ายอ่ะบ่ทันเมื่อว่าซั่น ถามหมู่ซะก่อน ให้เพิ่นเก็บทั้งนี้ครับ มาเบิ่ง36ตัวแรงเฮาต่อ ก็ถือว่าบนนี้กันหลายเลยครับเด้อกับ40นะครับ ความเร็วความแรงก็ อาจสิ ห่างกันแค่น้อยเดียวครับ อุ้ยลมมาเลยพี่น้อง อีกผู้ละห้อยกันนะสิแล้วครับพี่น้องผม อู้ลมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อโยดแท้มื้อนี้ ถ้าว่าตกนี่แปลว่าเทวดาตัวพี่น้อง คันสิปานนี่ ฝนยังมาดีถึงหัวปีแท้ ว่านเขาแล้วมันสิเป็นทรงใดเลยพี่น้องถ้าติดตามรับชม มันสิฝนสิดี <laughs> มันสิแรง นาใกล้ทางก็มีข้อดีครับ เฮ็ดนาคนเห็น ข้อเสียก็เสาไฟฟ้าครับ โอ้ แต่ว่าค้านบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดนาใกล้ทาง ผู้ปั่นนี่ก็ต้องปั่นงามๆ เด้ ปั่นบ่งามบ่ได้เด้ อยากอายหมู่ครับ ลาวเปิดไฟเลี้ยว ลาวว่าเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว ว่าซั่น โอ้ แม่น ฉันจะถอยนะ ลาวว่าจั่งซี้ครับ เดี๋ยวฉันจะเก็บให้รอบนึง ว่าซั่นว่า โอ้ หรือมันเป็นไฟถอยแล้วบ่เนาะพี่น้อง อุ้ย ท่วมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ราคาปั่นกะ แถวนี้กะไถ 200 ครับ ปั่นบางคนก็มีฮอด เอาฮอด 200 ครับพี่น้องผม ถ้าราคาหลักๆ ไถ 200 ปั่น 250 ครับ ทางอื่นจักบาท พี่น้องคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ นะครับ ผมว่าทางอื่นน่าสิแพงกว่าทางนี้อยู่ครับ ทางนี้มันรถกินน้ำคือจั่งใดบ่พี่น้อง เอาถืกอีหลีครับพี่น้องทางนี้ น้ำมันแพงกะบ่พากันขึ้น คือเพิ่นบ่จ่ายก็บ่จักครับ เสร็จสิ้นภารกิจพร้อมฝนใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ตัวนี้ L36 ครับ คราวเดียวครับ สองคัน ถ้าคันเดียวก็ โอ้ย สิโดนเติบเนี่ย สกีบ่มีทั้งสองฝั่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้องผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับผม